วันนี้เราจะมาตัดเอาปลีของกล้วยออกนะครับ เพราะการตัดปลีออกก็จะทำให้ผลของเขา มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเราต้องตัดใบที่ขวางอยู่ตรงนี้ออกก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ใช้มีดนะครับ คมๆเลย ก็ตัดบริเวณ ประมาณนี้นะครับ ก็ตัดลงมาแล้วนะครับ ปลีของเรา ก็ที่เหลือก็สามารถนำไปทำเป็นอาหารได้เลยนะครับ สำหรับปลีกล้วยแบบนี้ใหญ่ๆเลยครับ และนี่ก็คือปลีกล้วยของอีกหนึ่งต้นนะครับ ที่เพิ่งออกมาได้ไม่นาน ไม่กี่วันนี้เอง เราก็จะรอให้เขาออกมาจนสุดก่อนนะครับ เราก็จะมาทำการตัดอีกครั้งหนึ่ง เราก็จะมีกล้วยนะครับสำหรับไปรับประทานหรือว่าไว้ขายได้ เรื่อยๆเลยครับ ก็มีตรงนี้หนึ่งนะครับ สอง อันนี้เครือที่3มีรังนกมาแอบอยู่ด้วย เครือที่5ที่เราเพิ่งตัดปลีไปเมื่อกี้นะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเครือนะครับ เครือที่6แล้ว ก็มีประมาณนี้แล้วนะครับผมสำหรับกล้วยที่เริ่มออกผลผลิตมาแล้ว ในสวนของเราก็มีกล้วยอีก หลายต้นเลยนะครับ ที่ใกล้จะออกเครือออกลูกมาให้เรานะครับ แต่ณปัจจุบันก็มีเพียงเท่านี้ก่อน เราก็จะมาอัปเดตให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ วันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ